อืม ตัดตัดตัดนานเฉวยพืชผักขมๆสะเดาอังกาบหนูฟ้าทลายโจร ใครมีอะไรที่มันเป็นขมๆอ่ะเอามาทำน้ำหมักไล่แมลงนะจ๊ะ อันนี้ทำไว้แล้วหมักไว้นานแล้วเอามาเติม ไปตัดมาเติมเพราะเราก็ตักไปใช้จนมันพร่องแล้วไงเราก็ต้องคอยเติมนะ ถ้าจะทำน้ำหมักพืชขม ก็ไม่ยาก เอาพืชผักขมๆมารวมกันให้ได้สามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโล แล้วก็ใส่น้ำให้ทุ่มๆเอาหมักไว้หนึ่งเดือนเลยยิ่งดีของเราส่วนมากจะหมักประมาณหนึ่งเดือนนะแล้วค่อยเอาไปใช้ เนี่ยเขาจะช่วยป้องกันแมลงแล้วก็ไล่แมลง ทำให้พืชแข็งแรงด้วย ลองดู เดี๋ยวนั่งตัดไปก่อน ตัดให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเขาจะได้ย่อยสลายเร็วขึ้น พยายามหาพืชผักขมๆมาติดไว้ในสวน เอามาปลูกไว้เนี่ยกินได้ด้วยนานเฉาเว่ยอ่ะ กินยอด กินใบวันละสามสี่ใบก็ได้ มันเป็นพืชสมุนไพรที่สามารถลดน้ำตาลในเลือดได้นะ ก็มันมีงานวิจัยก็ไปดูดูเอาละกัน แต่ พืชสมุนไพรยาเยอะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องกินให้ พอเหมาะพอควรไง ตัดตัดมันจะได้ย่อยเร็วขึ้น ถ้าใครไม่มีเวลาก็ใส่มันทั้งกิ่งทั้งก้านนี่ก็ได้ ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเดี๋ยวเขาก็ย่อยของเขาเอง แต่เวลาจะทำ ถ้าเริ่มต้นที่จะทำให้เป็นหัวเชื้อเขาเรียกหัวเชื้อ ก็ตัดให้มัน ละเอียด แป๊บเดียวเราก็จะได้เอามาใช้แล้ว ฉีดพ่นเนี่ยกรองเอาน้ำ เอาขวดหนึ่งลิตรมาแล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำครึ่งหนึ่ง แล้วกรองเอาแต่น้ำครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่แล้วก็ฉีดพ่น มีเพลี้ยมีแมลงมีมด หรือจะเอาใบเด็ดเด็ดใบเอาไปใส่ในกระถาง ต้นไม้ที่เรารักเราชอบก็ได้เขาก็ช่วยไล่แมลงได้ เหมือนต้นมะยม ต้นมะยมต้นพืชอะไรที่มีแมงหวี่ขาวเนี่ย หายไปไหนหมดไม่รู้ แมลงหวี่ขาวเนี่ยหายเกลี้ยงเลยจากต้น เอ่อ ที่เราเคยทำ ต้นตะลิงปิง ตอนแรกมีแมลงหวี่ขาวเต็มไปหมดเลย แล้วก็เด็ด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 ใบผักขมๆพืชขมๆเอามาหมกหมกไว้โคนต้นโคนต้นตะลิงปิง จนเขาย่อยสลายไปอ่ะ จนอันเนี้ยย่อยสลาย แล้วก็ รากก็ดูดสารอาหารธาตุอาหารพืชขมๆไป แล้วก็แมลงหวี่ขาวหายไปเลย แล้วใครที่อยากจะหมัก หมักดิน เตรียมดินหมัก เอาไอ้ตัวเนี้ยไปรดในดินก่อนก็ได้ ไล่แมลง ไล่หนอนไล่ เพลี้ย ที่มันอยู่ในดินน่ะ เตรียมดิน ปลูกก็ต้องดินก็ต้องไม่มีแมลง ไม่มีไข่แมลง เราถึงจะปลูกพืชผักต่างๆได้ แต่ส่วนมากพวกเรานะปลูกแบบปลอดสารมันก็ต้องระวังอีกอะ คือไม่มีอะไรมาฉีดพ่นเนี่ยก็ต้องเนี่ยเตรียมของพวกนี้ไว้ ปลูกไว้พืชผักขม ใบน้อยหนานี่ยิ่งดีเลยพวกใบน้อยหนาใบขี้เหล็กเนี้ยดีมากเลย ไล่หนอนไล่แมลงกำจัดหนอนฆ่าปลวกได้เป็นอย่างดีเลยพวกเนี้ย ก็มีงานวิจัยใช่ไหมพวก เอ่อใบขี้เหล็กอ่ะ อย่างใบน้อยหนาก็เหมือนกันใช่ไหม ใบน้อยหนามันฆ่าเหาได้ทั้งหัว ทำไมแมลงมันจะไปเหลืออะไรมันมีพิษไง ใบพวกนี้เขาเวลาหมักแล้วจะมีสารพิษ วันนั้นเราเอาไปใช้หนอนตายเกลี้ยงเลยหนอนหนอนไม่เหลือเลย หนอนที่ต้น เอ่อไต้หวันสตรอเบอรี่น้องหนวดน่ะ ไม่เหลือเลย ตายหมด เนี่ยเสร็จแล้วแล้วก็เอาไปใส่ เนี่ย ใส่เลย หมักต่อเลย เขาจะได้ เราจะได้มีพวกนี้แหละมาช่วยดูแลสวนพวกเราไง ทำไว้นะ ทำไปเรื่อยๆพวกเราเนี่ยทำไปจนกว่าเราจะหมดเรี่ยวหมดแรงทำไป ดูแลสวนไปเพราะว่าพวกเราอีกหน่อยแล้วก็เฒ่าชราน่ะพอเฒ่าชรามากๆทำอะไรไม่ไหวแล้ว ใช่ปะ อืม เราก็นอนดู เด็กๆรุ่นลูกหลานเหลนโหลนของพวกเราปลูกผัก หมดไปเป็นรุ่นๆค่อยๆเกษียณกันไป ทำไปเรื่อยๆ ดูแลสวนพวกเราให้ดีๆ มีอะไรก็แบ่งปันแชร์กันเข้ามา ใครปลูกอะไรดี ก็แชร์มา ทดลองนู่นทดลองนี่แชร์กันให้หมด อัดคลิปเข้าไป ลงคลิปสั้นสลับคลิปยาว จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเนี่ยเราก็จะมีพืชผักขมๆไว้ดูแลสวนละ อืม YouTube มันก็จะเพี้ยนๆหน่อยนะช่วงนี้อะไรของมันก็ไม่รู้เลอะเทอะเละเทะไปหมดแล้ว ช่องน้องบีแม่บีปลูกผักอะ อะไรอะไรเกี่ยวกับมะเดื่อฝรั่งนะปักชำหรืออะไรสักอย่าง ติดเหลือง หลายคนนี่ติดเหลืองของเราก็ติดเหลืองนะ เราก็ติดเหลืองนะไม่ใช่ไม่ติดนะ เออแต่เราไปแก้แก้แก้ข้อความ ไปแก้หัวข้อไงไปเปลี่ยนหัวข้ออะไรเงี้ย เออ มันถึงจะให้ไฟเขียวอ่ะบางทีมันไม่น่าจะ มันไม่น่าจะติดไง เข้าใจไหม คือสิ่งมันไม่น่าจะติดเลยพวกเราก็ถ่ายคลิปของพวกเราปกติเลยเนี่ยปกติวิธีปลูกนู่นวิธีปลูกนี่วิธีปลูกนั่น ใช่ไหมก็ถ่ายแบบปกติ แต่ทำไมอ่ะมันให้เหลืองอ่ะ เออ ปลูกพริกในกระถางของน้องบีเงี้ย ของเรามีอยู่คลิปนึงยังติดแดงอยู่ทุกวันนี้งงง ติดดอลลาร์แดงแล้วก็โอ้โหแบบแดงแป๊ดเลย เปลี่ยนหัวข้อแล้วก็ไม่ได้ คลิปอะไรไม่รู้นึกไม่ออกแต่ทุกวันนี้ก็ยังติดแดงอยู่ ถ้าติดแดงก็เท่ากับเราไม่มีรายได้ไงเราไม่ได้รายได้สำหรับคนที่ เอ่อช่องเปิดสร้างรายได้ได้แล้วมีโฆษณาวิ่งเข้ามีเงิน มีเงินได้รับเงินเดือนแล้ว ใช่ป่ะมันก็ไม่ได้รับ คลิปนั้นถ้าติดแดงมันก็ไม่ได้รับติดเหลืองก็ไม่ได้รับ ก็เลยงงว่า พี่ยูมันทำอะไรของมันน่ะมันเป็นอะไรนักหนา แล้วมันก็ไปเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์ของเราเราเล่นในคอมไง คือเราเล่นในคอมใช่ป่ะก็เปลี่ยนหน้าโปรไฟล์เป็นเอ่อเดโชสุอินคือเป็นช่องของน้องหนวดเดโชสุอินแต่เปลี่ยน แต่กลายเป็นหน้าเรา <laughs> แล้วก็เอ่อเอ่อช่องของพ่อหลอดพ่อหลอด เลาะทุ่งนะ นั่นแหละ แล้วดูมันเนี่ยมันเพี้ยนว่ามันเพี้ยนมากเลยนะ เอ ไอ มันทำงานหนักมากเลยตอนนี้ อย่างหลายช่องเราก็มั่นใจว่าน่าจะติดเหลืองทั้งทั้งที่มันไม่ใช่คลิปที่จะติดเหลือง เออ ก็ลองพยายามเปลี่ยนเปลี่ยนหัวข้อดูนะ ลองเปลี่ยนหัวข้อดู มันจะมันก็จะ คือเราก็ไม่แน่ใจมันเกิดอะไรขึ้นแต่เราก็มั่นใจว่าเป็นที่ระบบ เป็นที่ระบบของพี่ยูเขาเองอ่ะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ เอ่อ ทำคลิปไป เนี่ยเหมือนมันดูดเหรียญพวกเราไปยังไงไม่รู้ จริงๆอ่ะ การทำช่อง เวลาผ่านไปเรื่อยๆเหรียญมันน่าจะขึ้นดีนะถึงแม้จะพ้นโควิดวิกฤตโควิดเอออย่างว่านะมันยังอยู่ในช่วงวิกฤต โควิดวิกฤตเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวไง แต่ก่อนที่จะมีโควิด หลายๆคนน่าจะรู้ดีนะ เหรียญขึ้นดีๆนะ ก่อนที่จะมีโรคระบาดเข้ามาเนี่ย เหรียญพวกมันขึ้นดีจริงๆอ่ะ ต่อเดือนหลายๆคนนะได้แน่นอนเลย หลายพันหลายหมื่นเลยอ่ะ แต่พอมาวิกฤตโควิดเข้ามาหลังจากนั้นมาแล้วอ่ะ เหรียญขึ้นช้ามาก และเหรียญขึ้นน้อย อืม เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ขึ้น เดี๋ยวมันก็ลดอยู่แบบนี้แหละ แล้วก็ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันแบ่ง เอ่อ จากของเราไปกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มีใครรู้ ใช่ป่ะ เพราะว่ามันใช้ เอ ไอ ตรวจสอบ ใช้ เอ ไอ คำนวณทุกสิ่งอย่าง อัตราการคลิกอย่าง Analytics ตอนนี้ช่อง เอ่อ ต้อมปลูกผักกินเองนะ ไปดูที่ Analytics คือข้อมูลวิเคราะห์ ปาเข้าไป หกพัน กว่าชั่วโมงแล้วอะ เออ แต่ยอด ยอดในไอช่องเปิดสร้างรายได้ จากที่มันขึ้นมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตอนนี้มันลดเหลือ เหลือ หนึ่งพันสามร้อย เออ หลายคนก็เป็นนะ หลายคนนะเรามั่นใจว่าเป็นอยู่นะตอนนี้ เพราะอะไรหรือเปล่า เพราะมันน่าจะเกี่ยวกับระบบ หรือยังไง คือตอนแรกเลยนะ ไอช่องต้อมปลูกผักกินเองอ่ะ จะผ่านกฎอยู่แล้ว สามพันแปดร้อย แล้วในช่อง ในช่องเปิดสร้างรายได้ กับช่อง เอ่อ ข้อมูลวิเคราะห์คือ Analytics พอเวลาผ่านไป เอ้า ทำไมมันชั่วโมงมันลดลง ลดลง ลดลง ซึ่งมันเราก็แปลกใจว่าทำไมมันเป็นแบบนั้น หรือมันกำหนดระยะเวลาปีหนึ่งเอามาใช้เรียบร้อยแล้ว เป็นกฎระเบียบข้อบังคับของ YouTube เขานะ คือ หนึ่งพัน ซับ สี่พัน ชั่วโมงภายในหนึ่งปี หรือกฎระเบียบ มันไอ้นั่นแล้วอ่ะ น่าไม่รู้ใช้เปล่า อย่างพี่ชายเราเหมือนกัน ปาเข้าไป ห้าพัน กว่าชั่วโมงแล้ว ช่องพี่ชายเราอะ เออ แต่ในนั้นอะเปิดสร้างรายได้อะ อู้งงมากเลย ทุกวันนี้ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ ไม่รู้เกิด เกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่ ไม่ ไอ้นั่นหรอก ก็ลงคลิปไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังงงอยู่ว่าช่องต้อมปลูกผักกินเอง ยอดซับไม่รู้มาจากไหน ซับมันเพิ่มอ่ะ เพิ่มเร็วด้วย เราก็งงนะ เพราะเราเองก็ไม่ได้กลับไปหาใครเท่าไหร่ เออ หรืออาจจะเป็นเพราะ short video ก็ไม่รู้ เฮ้ย YouTube มันอย่ามาทำแบบนี้แบบประประประเภทมาแบบทำซับผีวิวปั่นให้พวกเราเงี้ย ไม่เอานะ จะเล่นจิตวิทยาก็ไม่เอา แบบนี้ไม่ดีไม่ work อย่างที่มันเคยพูดว่าอะไรบ้าง ขอให้พวกเราอะลงคลิปวิดีโอไป เดี๋ยวที่เหลือเขาจัดการเอง ไอ้ไอ้ที่มันถ้าอ่านอ่านอ่านแล้วมันก็จะแบบ เฮ้ย เอาไปจัดการเองเหรอ แค่เราอัดคลิปสั้นเนี่ย อัด short video เนี่ย อัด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 ลงไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะจัดการเอง ไอ้นั่นความหมายก็คือ มันก็ควรจะเอาลิงก์เราไปแปะไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง จัดกลุ่ม ตอนนี้มันก็จัดกลุ่มใช่ไหมนี่เห็นเหมียวไหมเหมียวนะมันย่ำจนแบบว่า ไอ้ต้นกล้าผัก เห็นไหมเห็นไหมต้นกล้าผักที่ที่เพาะไว้อ่ะ เห็นป่ะเขาเขามาหาอะไรกินก็ไม่รู้อ่ะน่ะขุดด้วย เห็นไหม caught on tape เลยนะจับได้คาหนังคาเขาเลย ดูดิ ชัดเลย ขุดหาอะไรกินก็ไม่รู้นะ พอดีเราเอาบันไดมา อ๋อ อ๋อ อึ อึเหรอ อึหรือไง อืม ไม่รู้แมวใครมาไล่จับหนูให้ที่บ้านดีดี เราก็อยากให้ทุกคนลงคลิปสั้นสลับคลิปยาวเงี้ยไปเรื่อยๆ จำไว้ว่าช่องกลุ่มปลูกผักกลุ่มเกษตรของพวกเราน่ะ คือเป็นช่องที่จริงๆลงคลิปไปอย่างเดียวไม่ต้องกลับไปหาใครก็ได้ ขอให้ลงคลิปแบบรัวๆ ช่องมันจะลอยตัวเร็วมาก เผลอแป๊บเดียวช่องลอยลอยตัวแล้วอ่ะ ยิ่งคลิปเยอะเท่าไหร่ ช่องมันจะลอยตัว จะคลิปสั้นสักหนึ่งสองสามนาทีก็ได้ ใช่ไหมแต่ถ่ายแนวนอนกับแนวตั้งเงี้ย แนวตั้งก็เหลือสิบวิสิบห้าวิ พอแล้ว แล้วลงแบบไปรัวๆ มันเป็นมันน่าอัศจรรย์จากแบบมันเป็นออร์แกนิกมากเลยแบบธรรมชาติสุดๆเลย เพราะไม่ต้องไปทำอะไร เดี๋ยวพอช่องลอยตัวจะมีคนรักการปลูกมาเจอเราเอง คนที่รักการปลูกเท่านั้นที่จะมาดูพวกเรา คนที่รักการเกษตรเท่านั้นที่จะมาดูพวกเรา กลุ่มพวกเราเป็นช่องเจาะกลุ่ม ที่ไม่ต้องไปหาใครก็ได้ ขอให้ลงคลิปแบบรัวๆ เออ แต่ถ้าอยากจะให้ช่องมันโตเร็วก็ต้องรู้จักวิธีโปรโมทช่อง การที่เราเข้ากลุ่มทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็แล้วแต่ กลุ่มเกษตรกลุ่มปลูกผักในเพจ Facebook ในพวกแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มไปลงติ๊กตง TikTok แล้วเอาลิงก์ของช่อง YouTube เราไปวางแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มีคนมาเห็น คนมาติดตามโดยเฉพาะกลุ่มคนรักการปลูก ตอนนี้พี่ยูมันน่าจะจัดการเกี่ยวกับ คือจัดกลุ่มพวกเรากลุ่มเฉพาะแล้วนะ น่าจะนะ หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น คือจัด จัดทุกกลุ่มเลย กลุ่มกินโชว์ก็เอาไปอยู่กลุ่มกินโชว์ กลุ่มเกษตรก็กลุ่มเกษตร กลุ่มเกี่ยวกับร้องเพลง กลุ่มวิชาชีพ ต่างๆ ทุกวิชาชีพ วิชาชีพ เข้าใจคำวิชาชีพไหมทุกวิชาชีพ จะช่างแต่งหน้าช่างทำผม สารพัดช่าง ก็เป็นอาชีพ นั่นแหละ กลุ่มพืชผักต่างๆของเรากลุ่มปลูก กลุ่ม หลายๆกลุ่มหน้ามันน่าจะแยกให้เราหมดแล้ว คิดว่านะ สงสัยบางทีเราอะเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนี่เห็นนั่น แล้วมันสงสัยอดสงสัยไม่ได้ใช่ป่ะ บางทีคุยกับอะไรนะทีมงานก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรเลย บอกตรง ด่ามากๆนี่มันก็ปิดกั้นช่อง <laughs> เพราะเดี๋ยวด่าด่าพี่ยูมันมากๆนี่มันปิดกั้นช่องอยู่ <laughs> ปิดกั้นช่องไม่ให้เออไม่ไม่ไม่ซีเรียสแล้วช่างมาละเราก็จะทำอัดคลิปไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนกว่าเราจะหมดเรี่ยวหมดแรงไงพอหมดแรงก็ไม่ไม่ลงคลิปแล้วแต่ถ้าปลูกไหวก็ยังปลูกอ่ะใจมันรัก มันอยู่ในสายเลือดไปซะแล้ว สู้ไปด้วยกันนะจ๊ะทุกๆคน พยายามทำเอ่อให้อยู่ในกฎระเบียบข้อบังคับของพี่ยูเขา ตอนนี้ playlist ก็วิ่งไม่ได้ วิ่งแล้วมันเด้งไปที่อื่นอีกต่างหาก เออ คือวิ่งให้ใครก็แล้วแต่นะ เหมือนเหมือน สมมุติเราวิ่งให้ให้น้องบีอ่ะ คืออยู่ดีๆ ทั้งที่น้องบีเขาเขาเอ่อเป็น playlist ที่ลงวิดีโอทุกวิดีโอลง playlist <coughs> ไม่รู้ตอนนี้จะพูดแล้วมันจะได้เหมือนเดิมหรือเปล่า ที่ว่าให้เอาคลิปวิดีโอของเราลง playlist เพื่อที่เวลาดูคลิปจบแล้วมันจะต่อคลิปของของเราของช่องเราทันที ตอนนี้ไม่ได้เลย แปลกมากเลย สมมุติอย่างที่วิ่งวิ่งวิ่ง playlist ช่องน้องบี มันเด้งไปช่องอื่นแล้วอะ งงไหม เออแล้วก็ลองไปวิ่งน้อยทำสวนพอคลิปน้อยทำสวนจบมันไม่ต่อไม่ไม่ต่อคลิปน้อยทำสวนแล้วนะ มันไปต่อช่องอื่นที่ที่เราไม่ได้ เราไม่ได้วิ่งอ่ะ งงไหม คือเรางงมากเลยตอนนี้เราก็เลยหยุด เพราะเราก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมีผลกระทบต่อต่อช่องของน้องๆแล้วก็ช่องเราด้วย เราก็เลยหยุดวิ่ง หลายๆอย่างเหมือนแบบ YouTube มันแก้ไขแบบ ช่องโหว่ แก้ไข ปรับปรุงอะไรที่มัน มีช่อง ที่จะให้พวกทีมงานโปรโมทช่อง หากินไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> หรือยังไง ฮะอย่างนี้ทีมงานโปรโมทช่องก็ไม่ได้แล้วดิ ใช่ป่ะ หรือยังไงหรือเป็นแผนของพี่ยูเขา ให้ ช่องอื่นวิวสูงๆด้วย หรือยังไง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เราเป็นคนที่ชอบสังเกตเข้าใจว่าสังเกตนู่นนี่นี่นั่นเราสังเกตไปหมดละ มันหลายๆอย่างมันเหมือนเป็นมายาโซเชียลไง คือแบบเป็นภาพ มันสร้างภาพให้เราดูแล้ว รู้สึก มีความรู้สึก อย่าง short video เนี่ย อู้ยอดวิวมาไม่รู้จากไหนแสนกว่าเข้าไปแล้วไอ้ ไอ้แค่ปลูกหอมหอมปลูกปลูกหอมแบ่ง short video หลายคนนี่ก็คงเป็นแสนเป็นล้านเลย <laughs> มันงงนะ เออ งงแล้วมันมาจากไหนอ่ะ แล้วก็พยายามไปดูว่าช่องต้อมปลูกปลูกผักกินเองเนี่ย เราก็จะพยายามไปดูว่า ผู้ติดตามเป็นใครอ่ะ ที่แบบยอด sub มัน มันเพิ่ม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  มันไม่เห็นผู้ติดตามงงว่ะ แล้ว sub มาจากไหนวะ มันเป็นอะไรที่เราสงสัยแค่นั้นเอง แต่โดยลึกๆของเราที่ทำช่อง YouTube มาเนี่ย เราก็พอจะรู้มายาโซเชียลแล้วก็ รู้เกี่ยวกับการทำตลาดออนไลน์ ของแพลตฟอร์ม มันจะมีนู่นนี่นี่นั่นมาให้พวกเรา ได้ หาเงินน่ะ <laughs> คือคือหาเงินหาเงินให้มันน่ะเราก็หาเงินของเราก็หาเงินจากมันมันก็หาเงินจากเราอ่ะ เออ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่ค้าขายได้เนี่ย เปิดทุกแพลตฟอร์มมาดีเลย ยอดขายมันจะได้เพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริการยอดขายมันจะได้เพิ่มด้วย เปิดเถอะมีแพลตฟอร์มไหนเปิดได้เปิดเลย แล้วเอาสินค้าบริการของเราอ่ะ ไปไว้ไปวาง แบบเนี้ยใครอยาก คือมันต้องใช้ เขาเรียกอะไรใช้บริการของพี่ Google เขาอะ ใช่ป่ะ แต่อย่าเลย หลายคนเขาก็มาโอดมาโอยกัน ว่าพวกเนี้ยอย่างเพจเฟซเนี่ย มันดูดเงิน มันดูดเงินดูดเงินค่าโฆษณาไป แล้วมันก็ไม่ทำอะไรหรอก ยอดขายก็เท่านั้นนะเท่าเดิมแต่ดูดเงินน่าดูเลย มีเงินเท่าไหร่มันดูดหมดอ่ะ เพราะฉะนั้นอัดของเราไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ ไม่อยากเสียเงินให้กับพวกมันละ <laughs> มันก็เลยให้เงินเราน้อยไง <laughs> โอ๊ยไม่มีส่วนร่วมอะไรเลยเหรอ จะเอาแต่เงินใช่ไหมจะเอาแต่เงินใช่ไหมสงสัยมันจะบ่นเรามันจะเอาแต่เงินใช่ไหมต่อเดือนต่อเดือนจะเอาแต่เงินเออก็เสียค่าเน็ตไง <laughs> ก็เสียค่าเน็ตไงทำไมอ่ะจะเอาค่าเน็ตมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟไม่ได้เหรอฮะ เออ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาในช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคนทุกช่องให้ความรู้นะ ให้ความรู้ใหม่ๆเราเยอะแยะตะแปะเป็นลมในตอนนี้ ไปละ ทำงานต่อสู้ไปด้วยกันนะจ๊ะ ลงคลิปสั้นสลับคลิปยาว คลิปสั้นสลับคลิปยาวคลิปสั้นสลับคลิปยาววนไปอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายคลิปวนไปได้ด้วยถ่ายอันนู้นแล้ววิธีทำอันนี้แล้วทำมาใหม่ได้วนไป นะจ๊ะ แค่นี้นะ